สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ช่างไม้ใจดีก็ได้ทำการเปิดเพจขึ้นมาใหม่นะครับ จะได้เอาไว้แชร์ปัญหาเรื่องไม้ต่างๆนะครับ ผ่านเพจนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมนะครับเช้าตื่นขึ้นมานะครับผมก็ สถานที่ทำงานนะครับผมก็โอ้โหน้ำท่วม นะครับเนื่องจากเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ดูสภาพที่ทำงานนะครับผม เช้ามาดูนะครับ แบบตกแบบหนักมากนะครับเมื่อคืนก็โอ้โหน้ำแบบไหลเข้าที่ทำงานเลยนะครับดูสภาพที่ทำงานครับพี่น้อง จะไปตาทำงานกันได้ไหมเนาะ ดูร่องรอยน้ำนะครับอย่างกับน้ำป่าเลยนะครับผมเมื่อคืนนี้ ตกหนักมากเลยนะครับผมดูสภาพ โต๊ะนะครับผม เปียกหมดเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือ เป็นน้ำไหลผ่านเข้ามาทั้งนั้นเลยนะครับผม นะครับดูสภาพที่ทำงาน วันนี้ไม่ไม่รู้ว่าจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยท่วมมาถึงนี่เลยพี่น้อง นี่นะครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยได้แบบ ทำคลิปลงให้ได้ชม หรือว่าทำเกี่ยวกับคลิปสอนต่างๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับที่ทำงานถ้าช่วงหน้านี้นะครับผม อันนี้ก็ ทางน้ำทั้งนั้นเลยนะครับนี่ไหลเข้ามานะครับ ดูครับเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ตรงนี้ก็ เปียกหมดเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็กำลังทำเป็นโต๊ะทีวีนะครับผมแล้วก็ โต๊ะทีวีแล้วก็โต๊ะกลางนะครับผม อันนี้เมื่อคืนก็ ไม่คิดว่ามันจะจะตกนะครับผมก็เห็นตกช่วงกลางวันไปแล้วนะครับช่วงคืนก็ไม่ไม่ได้มีเค้าโครงว่าจะตกนะครับผมก็ เลยไม่ได้แบบเอาไม้รองที่ที่ขาไว้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยว อย่างนี้ก็เดี๋ยวต้องไป ตามขาต่างๆนะครับก็เดี๋ยวไป ทำการขัด นะครับปล่อยแห้งแล้วก็ขัดใหม่ครับผมแล้วก็เดี๋ยว ใช้ลง น้ำยานะครับ กันเชื้อราแล้วก็รองพื้นนะครับผมก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ขัด รอยด่างของน้ำออกนะครับผม <laughs> อันนี้ไหลไปถึงข้างในเลยนะครับนู่นถึง ข้างในนู่นเลยนะครับพื้นที่มันต่ำกว่าถนนนะครับผม ก็เป็นธรรมดาครับติดหน้าถนนเนื่องจากว่าถนนเขาก็ ทำเรื่อยครับก็คือทำสูงขึ้นเรื่อยๆครับมันก็เลยแบบ มีบ้างนะครับผม พื้นที่ต่ำกว่าถนนเยอะครับที่ทำงาน อันนี้ก็เลยไม่ได้ทำแบบคลิปรีวิวให้ชมเลยนะครับ เดี๋ยว หลังจากเสร็จ ชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเป็น คลิป เกี่ยวกับ ลงสีนะครับผมหรือว่าตัวขัดทาสีให้พี่น้องได้ชมแล้วกันนะครับ ผมว่าขั้นตอนแบบ ละเอียดเลยนะครับ ผมเดี๋ยวก็จะมา หลังจากทำเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จตัวพวกโต๊ะทีวีแล้วก็โต๊ะกลางนี้ก็เดี๋ยวจะทำคลิป รีวิวเกี่ยวกับการ ขัด ทาสีให้ได้ชมกันนะครับ ผมก็หลังจากที่มีหลายๆ ท่านได้คอมเมนต์ขอเกี่ยวกับเรื่อง รายละเอียดในการขั้นตอนการขัดทานะครับผม เรื่องสีด้วยแล้วก็เป็นตัวลงแบบ แบบโชว์ลายไม้นะครับเพื่อเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวทำให้แล้วกันนะครับผม นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาไว้ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเลยกันครับโอเคครับสวัสดีครับ